สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ที่สุด Official ค่ะกับที่นี่ที่แรกที่นี่ที่เดียวที่สุด Official วันนี้ค่ะทุกคนค่ะจะชวนทุกคนมาฟังเพลงที่ดังมากๆณชั่วโมงนี้นะคะกับชีวิตเมียเช่า นะคะเป็น cover version ของคุณน้องพราวนะคะภัทราวดีนะตอนนี้ก็คือเรียกได้ว่า คึกคักนะคะเต็ม TikTok กันไปเลยทีเดียวนะคะตอนนี้ก็คือถือว่า mass มากนะคะแต่ว่าพูดตรงๆว่าดิฉันยังไม่เคยฟังเพลงนี้แบบเต็มๆเนาะแล้วก็ยังไม่เคยดูที่ว่าเป็นแบบ MV นะคะสำหรับชีวิตเมียเช่าเมื่อกี้ก็คือจะเปิดฟังแต่ว่าเอ้ยทำ react ดีกว่าค่ะทุกคนค่ะมาฟังกันสำหรับชีวิตเมียเช่าค่ะพราวภัทราวดีเมียหมอลำไอดอลนั่งอยู่หมอลำไอดอล อะไรนั่งอยู่แบบหมอลำไอดอลทีมไหนอะพราวเนี่ย ไอประถมเหรอไม่ใช่ประถมสิ ระเบียบเหรอไม่ใช่
เสียงคนลื
เลิศ
อกแลงเศร้า
ว่าแม่เศร้าว่าเป็นเมีย
ว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่ง
เลิศ ถ่ายที่ไหนอะ ท่าช้างเหรอ
ก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้า
นี่สตัง กันว่าใส
ไป
่ ป่ะทุกคนค่ะขอโทษทีค่ะดิฉันมาเช็คว่ามันในนี่ไหมเอาใหม่เอาใหม่มาเริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่เพื่อความอิน เริ่มใหม่ <laughs> ชีวิตเมียเศร้าค่ะพาว
เสียงคนลื
ลอดลอดลอด
อกแลงเศร้า
เศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่ง
ว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่ง ก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยัง
มีสตัง เป็นอย่าง
ก็พากัน
กันว่า
เว้าไป
ไหม โอ้โหหล่อนเป็นแบบความเมียเช่าเวอร์ชันแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะดิสโก้หรอ เป็นแบบเวอร์ชันดิสโก้ เออ
โอ้พี่ชายหนุ่มจีไอยอดรังขอบใจ
เสียงนางอะเนาะ
นะ ที่พี่เข้ามา
เลยทำให
ควง้นางน้องพร้อมกับเงินตรา
เพลงเนี้ยดูมีเสน่ห์ขึ้นเยอะมากเลยอะ
คนบ่จักดอลลาร์ก็พอได้
ดูมีความแบบเป็นจริตจักร้านของแบบ
มีกินการศึกษา
นักร้องหมอลำคาเฟ่อะ
น้องนี้ก็ตำต้อยทางเลือกก็น้อยมากมีด้วยหนี้สินจึงตัดสินใจ
เลิศ
จากบ้านบอยบินมาทำมาหากินอยู่ที่เมืองอุด
กิน มาหากินที่เมืองอุด
ร
ร
เสียงคน
คนลือ
ลื อแลงเศร้า
กะแลงเศร้าว่า
ว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่ง
เลิศ ชุด นางสีสวยเนาะ
ก็แล้วแต่เขา
สีปงสีปากก็คือถูกต้อง
เฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พา
สตัง เอียง
กันเว้าไป
ว้าว ไปเธอหมอลำมัน mass ง่ายมากนะชั่วโมงเนี้ย
มาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่ฉันเป็นเมียเช่า
ถ้าจับได้ถูกว่าเพลงอะไรที่มันแบบ
มาด้วยความจำใจ
ถูกจริต แล้วร้องให้ถูกอ่ะแค่เนี้ยก็
ย้อนความลำบากข้าวปลา
mass แล้วอ่ะเธอ 3 วัน 600,000นะ
มันแพงไว้จากสิเฮ็ด
YouTube อ่ะ
จังใด
อีดอก
พ่อแม่เพิ่นท่าอยู
เฮ้อป้าย
่
สวยมากค่ะเสื้อขนมิงก็คือทมถูกต้องถูกต้องแบบ 100% New Gen Entertainment ความภาคภูมิใจถึงเฮียหน่อยค่ะดิฉันบอกเลยว่าหยิบเพลงอะไรมา cover ก็ mass นะชั่วโมงนี้นะคะหมอลำของคนรุ่นใหม่ต้อง New Gen Entertainment เท่านั้นหมอลำไอดอล เสียงคนลื
ก็แลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่ง
อ ว่าต้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่ง
ก็แล้วแต่เขา
เอานี่มีกะตัง
นี่มีสตังเขาบอกฮู้อีหยังก็พากันเว้า
เอียง กันเว้าไป
ไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่ฉันเป็นเมีย
เลิศ เฮ้ เช่า
มาด้วยความจำใจ
จริงใจ
ย้อนความลำบากข้าวปลามันแพงไว้จากสิเฮ็ด
บา ก สวยเนาะ
จังใด
ยายพาวนี่สวยมากเลยอะ
พ่อแม่เพิ่นท่าอยู่
นั่งอยู่หมอลำไอดอลวงไหนวะ
เสียงคน ลือก็แลงเศร้า
กันแรงเศร้า
ว่าน้องเป็นเมียเช่า
ว่าต้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่ง
พวกทหารฝรั่ง ก็แล้วแต่เขา
เฮานี่มีกะตัง
นี่มีสตังเขาบอกอีหยัง
เธอไม่ต้องมีอะไรเยอะเลย
ก็พากันเว้า
MV แค่นี้พอจบเจ้าไม่เล้าหรือ
ไป
เขาให้ร้องให้เพราะร้องให้แมส เอาให้อยู่ จริตไม่ต้องเกินเรื่องเกินราวเอาแค่แบบประมาณนี้ประมาณพองได้พองงามแค่นี้มันก็ตอบโจทย์ความจอยของคนเราแล้วว่ามันแบบ มันชีวิตเมียเช่าว่ะ เลิศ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 อวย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  New Gen Entertainment เลิศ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 เดี๋ยวเผาเลิศเดี๋ยวเผาเลิศทำถึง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  Moon Night จังหวัดเลยนะคะใครจะตามไปกินไอชิงช้าสวรรค์เมื่อกี้ก็คือเชิญนะคะ เลิศค่ะ ไม่ต้องอะไรกันเยอะไม่ต้องคิดกันเยอะหมอลำถ้าทำให้ง่ายเหมือนลูกทุ่งอะทำให้ง่ายแต่ว่าเข้าถึงสุดท้ายแล้วก็ตอบโจทย์ดัง แสดงความยินดีด้วยนะคะ